นี้เวลาแขนฟังก็จะฟังก็ดิ ดูก่อนเวลาครูอธิบายต้องไม่ทำ เนี่ยเห็นไหมดึงน้ำอย่างนี้ เวลาเรายกแขนขวามันต้องมีแขนใดแขนหนึ่งอยู่ข้างหน้าไงไหมจับ ดึงน้ำเห็นไหมครับยกแขนซ้ายแขนขวาอยู่หน้า ต้องมีแขนอึ๊หนึ่งจับโคมไหมจับโคมอย่างเงี้ย อ้าวทุกคนลองดู ก้มหน้าด้วยก้มหน้าอย่างน้อยได้หมุนแขนได้สี่ครั้งเอาเริ่มเลยอึ๊บ หนึ่งแขนครึ่ง สอง สาม สี่ นี่เลย นี่แน่ไหมครับหมุนดึงมาข้างตัวเนี่ยเห็นไหมครับดึงข้างมาแขนดึงให้สุดแขนมันไม่ได้แขนเราเยอะ ดึงให้สุดแขนดึงมาสุดข้างลำตัวนี่แนบลำตัวไว้ อ่าที่ไปในแขนไม่สุดอ่ะ หนึ่งสองสามด้ำเลยเห็นไหมดึงมาเนี่ยดึงข้างนี้ เอาแขนขึ้น เอ้ดึงดึงเลยดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่ข้างลำตัวเนี่ยเอ้ ที่แขนเริ่มโอเคแล้วแขนแล้วขางอเอาดึงมาดึงข้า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 งตัวตรงนี่ตัวไม่ต้องบิดเยอะเลย ให้สุดแขนแขนนี่คือมาได้ตัวดึงสุดแขน ครับ
ขอตัว
แขนก้มดำด้วย
ขอตัวไปสิ
คุณมอสเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วแขนทิ่มแขนกบอ่ะเออ
อืมพูดเดี๋ยวว่าของฉันกบดิ
นี่นะ นี่นี่เด็กเออดึงข้างนี้ เอาสุดข้างหนึ่งตัวข้างนี้
เดี๋ยวขอตัวไป
เอาดำน้ำด้วยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ